มานะครับวันนี้เราจะมาทำเครื่องร่อนกัน นำไปใช้ในการแข่งขัน ศิลปหัตถกรรมของปี 2565 นะครับการสร้างเครื่องร่อนเดี๋ยวครูจะส่งแบบให้ดูนะครับผ่านครูอีฟ นะครับวิธีการทำเครื่องร่อนนะครับโฟมที่เราจะมาทำเป็นปีกนะครับก็คือโฟมขนาด 5 มิลลิเมตรนะครับ โฟมขนาด 5 มิลลิเมตร เดี๋ยวเรามาวัดกันเลยนะครับความสูงนะครับเราใช้ปีกสูงขนาด 10 เซนติเมตรนะครับ เราก็จะวัด 10 เซนติเมตรทั้งสองฝั่งนะครับ เพื่อทำการลากเส้นให้มันตรงกัน นะครับ เพื่อทำการลากเส้นให้มันตรงกันนะครับ วัดตรงกลางด้วยนะครับซ้ายขวาแล้วก็ ตรงกลาง แบบนี้นะครับ วัดซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลาง แบบนี้นะครับ ดูนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลากเส้นจากจุดไปหาจุด เราจะลากเส้นจากจุดไปหาจุดนะครับ อันนี้คือปีกด้านหน้านะครับเราจะลากเส้นแบบนี้มันจะได้มีขนาดที่เท่ากันและตรงกันนะครับ มีขนาดที่เท่ากันและตรงกันทีนี้เราไปตัดกันเลยครับ ตัดเพื่อทำปีกหน้า ขั้นตอนการตัดก็ ระวังนิดนึงนะครับเนื่องจากคัตเตอร์เราต้องใช้คัตเตอร์ที่มี ความคมสูงนะครับ การตัดนะครับเราจะไม่ตั้งมีดแบบนี้นะครับเราจะนอนราบไปกับพื้น นะครับ เราจะนอนราบไปกับพื้น แล้วก็ค่อยๆตัดลงไป นะครับ ทำไมถึงให้คัตเตอร์นอนราบไปกับพื้นนะครับการตัดโฟมจะได้เรียบเนียนที่สุด ครับ การตัดโฟมจะเรียบเนียนแบบนี้นะครับอันนี้คือขนาดปีกนะครับ ได้ความสูงของปีกแล้วนะครับต่อไปเราจะทำเป็นความยาวของปีกนะครับ เราจะทำความยาวของปีก ทีนี้ปีกเครื่องบินเรายาวที่50เซนติเมตรนะครับ เราก็วัดจากด้าน ขอบนะครับ วัดเข้าไป50เซนติเมตร นะครับ วัดไป50เซนติเมตรนะครับ วัดทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ ให้มันได้ขอบพื้นที่นะครับ นะครับ วัดทั้งด้านบนด้านล่างนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลากเส้น หากัน ครับลากเส้นหากันแบบนี้มันจะเหลือประมาณ 5-10 เซนนะครับ ทีนี้เราก็ตัดออกได้เลยครับ เราไม่ใช้เราตัดออกเลยครับ ตัดออกแล้วนะครับ เป็น2ส่วน แบบนี้นะครับอันนี้เก็บไว้ก่อนเราไปใช้ประโยชน์ต่อครับ ต่อไปนะครับเราจะมาแบ่งครึ่งความยาว50เซนของโฟม นะครับก็คือครึ่งหนึ่งของ50ก็จะเป็น25เซนติเมตร เราก็มาทำการ วัดให้ได้25เซนติเมตรนะครับทั้งด้านบนและด้านล่างเหมือนเดิม นะครับ วัดเสร็จแล้วด้านบนกับด้านล่างนะครับเสร็จแล้วเราก็ลากเส้นเหมือนเดิม ตามแบบเลยนะครับที่ส่งให้ ได้แบบนี้เสร็จแล้ว ต่อไปนะครับเราจะมาวัดทำความยาวของปีกนะครับ ทำความยาวของปีกเราจะวัดจากด้านข้างด้านล่างนะครับ วัดจากด้านล่าง ออกมา15เซนติเมตรนะครับ15เซนติเมตร แล้วก็ทำการขีดเส้นแบบนี้เลยนะครับ ตามแบบที่ส่งให้ตรงนี้เป็น15เซนติเมตร ตรงนี้เป็น10เซนติเมตรนะครับ เราทำเหมือนกันทั้งสองด้านนะครับทำเหมือนกันทั้งสองด้าน ทำเหมือนกันเลยทั้งสองด้าน ทำแบบนี้มันจะได้แบบนี้ทั้งสองด้านนะครับดูรอยนะครับเสร็จแล้วนะครับ ฝั่งนี้ฝั่งด้านบนนะครับทำลูกศรไว้ ฝั่งด้านบน กับฝั่งด้านล่าง นะครับ บนกับล่าง บนล่างนะครับ หลังจากนี้เราจะวัดขอบบนลงมาอีก2เซนติเมตรนะครับทั้งสองฝั่ง วัดขอบบนลงมา ดูนะครับ2เซนติเมตรจากบนลงมานี้2เซนติเมตรนะครับ เสร็จแล้วเราจะลากเส้นไปหามุมนะครับ เราจะลากเส้นหาเส้นกึ่งกลาง แบบนี้นะครับ เราจะลากจากที่เราวัดเมื่อกี้2 เซนติเมตรนะครับ เข้าหาจุดกึ่งกลางนะครับ จุดกึ่งกลางที่อยู่ตรงนี้ นะครับมันจะเป็นแนวทะแยงแบบนี้นะครับทำเหมือนกันทั้งสองฝั่ง นะครับ ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่ง ครูก็ได้แบบนี้แล้วนะครับสองฝั่งเลย เสร็จแล้วด้านล่างนะครับ มุมด้านล่างนะครับ ตรงนี้วัดขึ้นมา1 เซนติเมตรทั้งสองฝั่ง นะครับวัดขึ้นมา1 เซนติเมตร ทั้งสองฝั่ง1 เซนติเมตรทั้งสองฝั่งนะครับ อย่างนี้นะครับ1 เซนติเมตรทั้งสองฝั่ง เสร็จแล้วทำยังไงครับเสร็จแล้วครับเราจะลากจากจุดที่เราวัดตรงนี้นะครับเฉียงลงมาหาเส้น 15 เซนติเมตรนะครับเส้น15หรือ10 เซนติเมตรตรงนี้นะครับลากเฉียงลงมาจากมุมนี้นะครับ เห็นไหมครับจากมุมนี้ ลากลงมาถึงตรงนี้นะครับ เราก็มาลากกันเลย ลากเสร็จแล้ว ปีกเราจะอยู่แบบนี้นะครับ ปีกเราจะอยู่แบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ ปีกเราจะอยู่แบบนี้เลย นะครับ อันนี้คือเราจะตัดแล้วนะครับ วิธีการตัดนะครับเราจะตัดเฉพาะตรงที่คุณครูระบายสีนะครับ เราจะตัดตรงเฉพาะที่คุณครูระบายสี ในแบบก็ระบายสีไว้เหมือนกันนะครับที่เป็นสีเทาๆนะครับ วันนี้ใช้ง่ายๆปากกาไว้บอร์ด นะครับตรงสีน้ำเงิน พวกนี้เราจะตัดออกนะครับ ตรงสีน้ำเงินพวกนี้เราจะตัดออกตามเส้นที่เราขีดไว้นะครับมาตัดกันเลย พยายามตัดให้มันมีมุมแหลมนะครับตรงที่อยู่ตรงกลาง อย่าลืมนะครับคัตเตอร์ วางระนาบอย่ายกแบบนี้นะครับ วางระนาบไปเลย วางให้มันนอนไปกับพื้นเลยครับ นี่ครับเราตัดขอบสีน้ำเงินออก นะครับ ขอบสีน้ำเงินจะอยู่แบบนี้นะครับก่อนตัด พอเราตัดออกจะได้ลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวตัดทั้งสองฝั่งให้ดู นะครับ ออกมาแล้ว มันจะเริ่มทะแยงมุมนะครับ แบบนี้นะครับ เราตัดออกทั้งสองอันเลย ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เราตัดออกทั้งสองฝั่งเลย ก็จะได้มุมแบบนี้นะครับ ด้านล่างเหมือนกันครับ ตัดจากจุดที่เราลากเส้นไว้นะครับ เหมือนกัน มันก็จะได้ลักษณะของปีกดังต่อไปนี้นะครับ เราก็มาตัดออก ตัดทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะครับ ตามเส้นที่เราขีดไว้ ดูแบบเป็นหลักนะครับ ดูแบบในกระดาษเป็นหลัก ตัดยังไงก็ได้ครับ ตัดส่วนที่เราไม่ใช้ออก ส่วนที่เราใช้อย่าไปตัดมันเด็ดขาดนะครับเดี๋ยวเครื่องบินจะร่อนไม่ได้ นะครับ ปีกอยู่ในลักษณะนี้ นะครับ ตัวที่ตัดออกอยู่นี่นะครับ นี่ครับ เราตัดออก มันจะได้ลักษณะนี้ขึ้นมานะครับ มองเห็นเนาะ จะได้ลักษณะนี้ขึ้นมานะครับ นะครับ ต่อไปทีนี้นะครับ เราจะกำหนดจุดในการขัดกับไม่ขัดนะครับ ในการทำเครื่องร่อนสำคัญคือการขัด นะครับสำคัญมากคือการขัดเครื่องบิน นะครับ เดี๋ยวคุณครูจะขัดให้ดูด้วย แล้วต้องดูว่าการขัดแล้วมันจะเป็นยังไงลักษณะเป็นแบบไหน นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปกำหนดจุดก่อนอันดับแรกนะครับ อันดับแรกนะครับ ดูตรงกลาง นะครับ ตรงกลาง เห็นจุดมุมสุดอยู่ใช่ไหมครับ วัดจากจุดมุมสุดลงมา 1.1 เซนติเมตรนะครับ วัดจากมุมสุดลงมา1เซนติเมตร นะครับ จากตรงนี้ลงมา1เซนติเมตร ประมาณนี้นะครับ วัดลงมา1เซนติเมตรแบบนี้นะครับ พอวัดตรงกลางเสร็จแล้วมาวัดด้านซ้ายกับด้านขวาลงมา1เซนติเมตรเหมือนกัน นะครับ ดูนะครับ ซ้ายก็1เซนติเมตรตรงกลาง1เซนติเมตรและก็ขวาอีก1เซนติเมตรนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเห็นแล้วเนาะ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ลากจากซ้ายไปหาจุดที่เราวัดลงมาตรงกลาง จากตรงกลางไปหาฝั่งขวานะครับ ตามแบบเลย มันจะได้แบบนี้นะครับ มันจะได้แบบนี้ เรากำหนดพื้นที่ในการขัดนะครับ ช่องตรงนี้นะครับ ช่องตรงที่ระบายนี่ครับ เราจะขัดมันนะครับ ช่องสีน้ำเงิน ที่อยู่จากเส้นขึ้นมานะครับ เราจะขัดมันไปเลย ขัดจนมาถึงขอบด้านนี้เลยนะครับ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ นะครับ เราก็จะขัดตรงนี้ขัดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาขัดออกนะครับ ทีนี้ ต่อไปนะครับ เราจะวัด จากจุดตรงนี้นะครับ จุดตัดตรงนี้ ลงมาอีก2เซนติเมตรนะครับ วัดลงมา2เซนติเมตร นะครับ จากจุดตัดตรงนี้ลงมาหาด้านล่าง2เซนติเมตรด้านซ้ายขวาเหมือนกันครับ2เซนติเมตร ด้านซ้ายกับขวาเหมือนกันครับ2เซนติเมตร วัดลงมาเลยครับ จากเส้นนะครับ จากเส้น ด้านซ้ายขวาวัดจากเส้นตรงนี้นะครับ เส้นตรงนี้ลงมานะครับ2เซนติเมตรเสร็จแล้วครับเหมือนเดิมครับ ลากเส้นเข้ามาหาตรงกลาง ลากจากตรงกลางออกไปด้านนอกให้ตรงกับจุดนะครับ ลากให้ตรงกับจุด จะได้พื้นที่แบบนี้ขึ้นมานะครับ สังเกตมีพื้นที่ขัดด้านบนที่เป็นแถบสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ เราจะไม่ขัดนะครับ ตรงนี้เราจะไม่ขัดเลยนะครับ เดี๋ยวคุณครูเขียนไว้ว่าไม่ขัดนะครับ ปล่อยไว้เลยครับ ในแบบก็มีนะครับ แบบที่ให้ไปละเอียดมากเลยนะครับ นะครับ เราจะไม่ขัดนะครับ เขียนไว้เลยนะครับ ไม่ขัดนะครับ ต่อไปเราทำยังไงครับ เราจะวัดจาก ด้านล่างตรงนี้ขึ้นมานะครับ มุมนี้นะครับ ขึ้นมานี้ครับ ประมาณ1เซนติเมตรนะครับ ทำเลยครับ1เซนติเมตร นะ ไม่ใช่1เซนครับ 1.5 เซนติเมตรนะครับ วัดขึ้นมา 1.5 เซนติเมตรนะครับสองฝั่งเลยครับ 1.5 เซนติเมตรนะครับ วัดตรงนี้นะครับ จากตรงนี้ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ 1.5 เซนติเมตรทำทั้งสองฝั่งนะครับ ทำสองฝั่ง เสร็จแล้วตรงกลางนะครับ ตรงกลางนะครับ เราจะวัดขึ้นมา 2.5 เซนติเมตรนะครับ เราจะวัดขึ้นมา 2.5 เซนติเมตรนะครับ ตรงกลางเราจะวัดขึ้นมา จาก ตรงนี้นะครับตรงเส้นขึ้นมาตรงนี้ 2.5 เซนติเมตร 2.5 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ลากเส้นทุกเส้นเข้าหากันเหมือนเดิมครับ นะครับ เห็นไหมครับเราจะได้แบบนี้ มันจะมีแค่พื้นที่เดียวที่เราไม่ขัดนะครับคือ ตรงนี้นะครับตรงที่เราเขียนไว้ไม่ขัดนะครับไม่ขัด ส่วนตรงด้านล่างตรงนี้มาครับตั้งแต่มุมตรงนี้ลงมาครับยาวมาตรงนี้ ขัดครับขัดออกเลยครับ ขัดออกเลยครับด้านบนที่เป็นสีน้ำเงินขัดออกเลยครับ ขัดออกให้หมดเลยครับ วิธีการขัดนะครับเราจะขัดเป็นรูปเฉียงนะครับ ขัดเป็นแนวเฉียง นะครับ เดี๋ยวลองหาเครื่องบินมาให้ดูนะครับ ที่ทำเสร็จแล้วขัดเป็นแนวเฉียงไว้นะครับ ระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะไปขัด สิ่งที่เราใช้ในการขัดนะครับก็จะเป็นกระดาษทราย นะครับ กระดาษทรายขัดเหล็กเบอร์150นะครับกระดาษทรายขัดเหล็กเบอร์150ทางที่ดีนะครับให้เอาเป็นพวกอันนี้นะครับ ใช้เป็นพวกแปรงลบกระดานนะครับมาจับไว้ด้านในหรือหาพลาสติกแข็งแบบนี้ก็ได้ครับแล้วเราก็ตัดออกมา พอตัดออกมาเสร็จเราก็ใช้ในการขัดได้นะครับเราใช้ในการขัดได้ เนาะเดี๋ยวคุณครูเอาแปรงลบกระดานแป๊บหนึ่งครับ นะครับนี่แปรงลบกระดานของโรงเรียนเราเนี่ยครับใช้ของง่ายๆเพื่อให้การขัดที่เนียนขึ้น นะครับง่ายขึ้นเอาใส่ไปอย่างนี้นะครับเอาฝั่งที่เป็นไม้ลงนะครับ เอากระดาษทรายห่อไว้นะครับจับให้แน่น อย่าให้หลุดมือนะครับ ทีนี้ เราจะเป็นการขัดปีกนะครับ การขัดปีกนะครับเราจะขัดให้เป็นเฉียง 45 องศา นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ตอนนี้ปีกเราเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากันนะครับ เราจะขัดให้ดูนะครับเดี๋ยวเราขัดด้านหน้าก่อนนะครับค่อยมาขัดด้านหลังด้านหน้าใช้เวลาแป๊บเดียวด้านหลังใช้เวลานานหน่อย นะครับ เราจะเริ่มขัดกันนะครับวิธีการขัดนะครับ วิธีการขัดนักเรียนหา ขอบโต๊ะนะครับ คุณครูไม่มีขอบโต๊ะคุณครูใช้ขอบ กระดานขอบแผ่นรองตัดนะครับสังเกตว่าจะวางที่ขอบพอดีนะครับเสร็จแล้วเราก็เอามือลูดไปอย่างนี้นะครับ พยายามกดให้มันเฉียงแบบนี้ไว้นะครับอย่าให้มันเป็นแบบนี้นะครับมันจะกินกระดาษกินโฟมไม่เท่ากันเราใช้แบบนี้นะครับ จะใช้แนวนอนแนวอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ถนัด เราก็ลูด ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวคุณครูขัดให้ดู ใช้เวลาไม่นานครับ พยายามหาขอบโต๊ะนะครับ แบบนี้ ขอบโต๊ะแบบนี้นะครับ วางใส่ขอบโต๊ะเลยนะครับ จะได้ขัดง่ายนะครับ แบบนี้นะครับ วางใส่ขอบโต๊ะนะครับเดี๋ยวขอเปลี่ยนมุมกล้องเล็กน้อย นะครับ วางขัด การขัดวางมุมนี้จะวางง่ายครับถนัดมุมนี้ หามุมที่ตัวเองถนัด นะครับ ดูนะครับ ดูใกล้ๆเลยการขัด นะครับเราจะลูดไปฝั่งเดียวครับเราจะไม่ย้อนกลับนะครับการย้อนกลับอาจจะทำให้โฟมฉีกขาดและทำให้เครื่องร่อนร่อนไม่ดีนะครับเราจะลูดออกจากตัวเองนะครับ สังเกตนะครับ คุณครูจะวางที่เฉียงนะครับ วางที่เฉียง กดให้มีน้ำหนักนิดนึงนะครับ กดให้มีน้ำหนักนิดนึงนะครับ ใช้แนวไหนก็ได้ครับเอาที่ถนัด การขัดต้องใจเย็นหน่อยนะครับ น้ำหนักต้องเท่ากัน ขัดไปนะครับ แนะนำนะครับถ้านักเรียนขัดนะครับควรใส่แมสด้วยนะครับ แล้วก็ควรขัดในพื้นที่โล่งอากาศถ่ายเทได้ดี นะครับกันฝุ่นเข้าจมูก สำหรับคนจะเป็นภูมิแพ้ได้ง่ายนะครับ นะครับดูการขัดนะครับตรงที่ครูระบายสีไว้เริ่มออกหมดแล้วนะครับ พอเราขัดได้ประมาณนี้นะครับ จะมีความบางด้านหน้ามันนะครับอาจจะมองไม่ชัดนะครับแต่มองด้านข้างครับเริ่มแหลมแล้วใช่ไหมครับให้มันแหลมแบบนี้เท่ากันนะครับ จากตรงนี้จนถึงสุดฝั่งนี้เลยนะครับ จากฝั่งนี้จนถึงฝั่งนี้ให้เท่ากันนะครับความบางก็ต้องเท่ากัน นะครับสังเกตว่ามองมุมนี้มันก็จะเป็นอลบลงมองด้านข้างก็จะชัดกว่า นะครับเห็นไหมครับ นี่คือปีกเครื่องบินที่ดีนะครับแต่ทีนี้มันยังเหลือรอยนะครับเราจะขัดเก็บรอยตรงนี้ให้มันหมดนะครับด้านบนแล้วด้านล่างล่ะถ้ามันบางมากนะครับเราอย่าเอาน้ำหนักไปลงใส่ด้านล่างแบบนี้เราจะยกขึ้นนะครับ เราจะยกขึ้นแบบนี้นะครับ ยกขึ้นแบบนี้นะครับ ขัดไปนะครับเหมือนเดิม ขัดออกไปครับยกขึ้นเราจะไม่กดตรงปลายนะครับเพราะตรงปลายมันบางแล้วครับมันจะทำให้มันขาด ถ้าบางมาก ปีกจะขาดนะครับ โอเคตกแต่งความมนให้มันสวยงาม นะครับเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ เดี๋ยวเก็บเศษนี้ก่อนโอเค มันแหลมแบบนี้แล้ว นะครับแหลมแบบนี้แล้วนะครับ เราก็มาทำต่อครับ มาขัดต่อ จะขัดออกจากตัวหรือเข้าตัวก็ได้ครับแล้วแต่ความถนัด กดให้มันเฉียง45ไว้นะครับ พยายามให้มันเฉียงแบบนี้ไว้นะครับ ถ้าวางด้านข้างก็เฉียงเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่าวางตรงๆแบบนี้ครับ ปีกพังนะครับ ใจเย็นๆ ขัดให้มันบางเท่ากัน ความบางต้องเท่า ความเฉียงต้องเท่านะครับ ถ้าอยากให้เครื่องร่อนร่อนดี ลบเหลี่ยมเล็กๆน้อยๆออกครับ นะครับ ดูนะครับ ฝั่งนี้ก็แหลม ฝั่งนี้ก็แหลมเหมือนกันนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ เราจะไม่ขัดเลยเส้นออกไปมากนะครับ ถ้าเลยเส้นออกไปมากแล้วมันจะไม่สวยทันที นะครับ ต่อไปนะครับ วันนี้เราเอาแค่คลิปทำปีกก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะอัดให้ใหม่ครับ มันจะนานเกิน เอาแค่ทำปีกหน้าให้เสร็จนะครับ ปีกหน้าสำคัญที่สุดนะครับ ในการร่อน เสร็จแล้วนะครับ เหมือนเดิม นี่ครับ วางเฉียงเข้าไปหาเส้น เส้นอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เราก็วางเฉียงเข้าไปหาเส้น เราก็ทำเหมือนเดิมครับ ขัดเหมือนเดิมนะครับ ใจเย็นๆค่อยๆทำ เพราะขั้นตอนขัดปีกหลังนี่จะยากขัดปีกหน้านะครับ ขัดปีกหลังยากกว่าขัดปีกหน้านะครับ ขัดปีกหลังจะยากกว่าขัดปีกหน้า นะครับ ขัดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหลังจากขัดเสร็จ